พี่อาพรสวัสดีค่ะ พี่อาพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่เทพบุตรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากพี่อาพรจากพี่เทพบุตรนะคะ ขอบคุณค่ะ มีมดด้วย ขอบคุณมดค่ะ <laughs> ขอบคุณหัวใจอะไรนะ กอดกอดของพี่เทพบุตรนะคะ ขอบคุณค่ะ ไอ้ Merry Christmas ก็ผ่านแล้วเนาะ ก็เหมือนปกติทั่วไปใช่ไหม <laughs> เออเดินของวันด้วยกำลังจะเข้านี่ แล้วก็เลยเงียบไปเลยนะ กดของตัวเองก่อน ต้องข้ามแล้วนะ ของตัวเองไม่ต้องดูนะ โอ้นิ้วข้างเนี้ยของวันมันล็อกอ่ะ เขียนปากกาแล้วมันยังเจ็บอยู่เลยอ่ะ มันเจ็บเจ็บตรงเนี้ย ช่วงตรงเนี้ย เห็นเขาว่าต้องนวด นวดใช่ไหม น่ะก่อนนั้นเป็นข้างนี้ ตอนนี้ข้างนี้หายแล้วนะ ข้างนี้หายแล้ว เออ ตอนนี้กลับมาเป็นข้างนี้ รู้สึกมันเจ็บๆตรงโคนตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ช่วงเนี้ย เจ็บๆแบบมันแข็งๆอ่ะ เออ เป็นอะไรแปลกๆอีกแล้วนะ ขอบคุณพี่อภรขอบคุณพี่เทพบุตรค่ะ พี่เทพบุตรบอกว่าสวัสดีครับน้องวันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่อภรก็สวัสดีคุณว่านนะคะ มดมาอีกแล้วนะ ขอบคุณค่ะ มดเยอะเลย ขอบคุณมดนะคะ <coughs> ขอบคุณ5 ล้านดวงตานะคะ เพิ่งเปิดไลฟ์มาก็ฟีดก็ยังไม่วิ่งนะป้าออนก็ love 6สวัสดีป้าออนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณ5 ล้าน love แล้วนะคะ ขอบคุณคนที่อยู่ข้างบนนะคะ อยู่ข้างบนลงมาได้นะคะ ขอบคุณป้าออนค่ะ นี่นั่งเก้าอี้ตัวนี้รู้สึกว่ามันปวด <laughs> ขาปวด อะไรไม่รู้เนี่ยมันไม่ค่อยดีนะ ก็เลยเอาผ้าห่มมาลองนะตอนนี้ก็เลยสูงขึ้นกว่าเดิมเลย ไม่ไปตลาดไม่ไป ไปทำไมล่ะยังไม่ถึงเวลานะไอ้หนึ่งสวัสดีค่ะสวัสดีไอ้หนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณสติกเกอร์ สวยๆจากไอ้หนึ่งนะคะไอ้หนึ่งกันยานะอันนี้ยุทธหลักของไอ้หนึ่งนะคะ ป้าออนก็คุณหนึ่งกันยาสวัสดีค่ะนะคะ ไอ้หนึ่งก็ป้าออนครับนะคะป้าออนก็คุณเทพบุตรสุดที่รักสวัสดีค่ะนะคะ ไปหรือยังเอ่ยพี่เทพบุตรไปหรือยัง <laughs> เมื่อกี้อยู่ข้างล่างมัน กินข้าวเสร็จมันก็เผล